Uta takarsh wadam. Talhu sashwalim shala. Dantan hawanta sila salwai. Barqua udams manai.
อ้าวทำไม intro ไม่ได้คืบหน้าเลย หรือก็จะเล่าเยอะกว่านี้เล่าว่าเราได้เรียนรู้วิธีจับสัตว์ป่าแล้วนะวิธีการสะกดจิตสัตว์ป่าอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะกับพบกับพรานมอง part ที่ 3 แล้วนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเล่นถึง3 part ได้นะฮะ แหมมันไม่น่าเชื่อตรงไหนวะมีคนบอกว่ากด X สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องกด Q ค้าง แต่จะเปลี่ยนเป็นธนูไม่ได้นี่ดิ เว้ยเอ้ย อีกเรื่องหนึ่งคือมีคนบอกว่าธนูลูกธนู craft ได้นะพี่โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับธนูใช้ไม้หนึ่งกิ่งนะครับสร้าง เรียบร้อยไม้รัวๆรัวๆทีนี้ไม่ต้องไปหาเก็บเองเรียบร้อยจ้า นี่แหละสิ่งที่เราต้องการโอเคลำดับถัดไปเราจะ ทำการ ไปหา White Wolf ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นถ้ำของหมาป่าสีขาวเลยนะฮะแล้วก็ไปสะกดจิตเขาเพื่อให้มาช่วย ต่อสู้เคียงข้างเรานะครับตัวเราอยู่นี่ <gasps> เดี๋ยวทำไมมันใกล้หมีจังเลย หมีสีน้ำตาลด้วย โคตร hard สามารถจับหมีได้ด้วยครับแต่ว่าเรายังจับไม่ได้ skill เรา skill tamer นี่ไงนี่ skill ต้องขั้นนี้ครับ ถึงจะจับหมีสีน้ำตาลได้ <laughs> โอเค ไม่ยาก ไปแล้วฮะเรากำลังจะไปที่ รังหมาป่าสีขาว อย่างน้อยเอาหมาป่ามาช่วยสู้ได้ก็ยังดีครับ เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย powerpoint อยู่อุ้ยเสียงอะไรอุ้ยตกใจหมดเลยบ้าเอ้ย เสียงช้างเหรอ อุ้ยใครเขายิงอะไรลงมา มันอะไรก็ไม่รู้รอบๆเนี่ยมีเสียงช้างเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่น สไลด์ลง powerpoint powerpoint แบบ advance มากๆตรงนี้ครับ ถ้ำหมาป่า อุ้ย ใช่หรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยตามหา Wolf Pack Leader แล้วก็
Udam Walwan.
พวกอูดำมันล่าหมาป่า ข้าต้องหยุดมัน โอเค กดแซดเรียกนกฮูก อูดำ คือพวกอูดำมันล่าพวกหมาป่าเราทิ้งไงเราก็เลยไม่มีหมาป่าจะมา <laughs> สะกดจิตเราต้องฆ่าอู่ดำก่อนใช่ไหมนี่ไงเพียบเลย
Tar. Udam Wantar.
เจอแล้ว โอ้โห หมดแล้วฮะ โอเค cancel ยังไงวะ cancel ในการกด C โอเคครับ ไป แท็กเรียบร้อย ตายกันให้หมดแล้วกัน มาล่าหมาป่าเราหมาป่ามันพวกเรานะจะบอกให้ มีตัวไอตัวนี้มันหันมาทางนี้ครับไอตัวหลังสองตัวนี้น่าจะฆ่าก่อนนั่งลงแล้วช่วงนี้ นั่งลงแล้วเอานี่ก่อน อ้าวเห็น หรือเปล่าไม่เห็น easy อ้าวยิงโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่านี่เบนจ้าเบนจ้าตาย เย่ เรียบร้อยเก็บของกัน โอ้โหหมาปงหมาป่านี่ก็ไล่หมดเลยเหรอ เราจะจับหมาป่าที่ไหนบ้าเอ้ย เรียบร้อยอุ้ยเดินผ่านกองไฟ <laughs> ตายสามารถกด Q แล้วก็คราฟเหยื่อได้ด้วยครับนี่ไงเหยื่อ โอเคกด V เพื่อตามรอยเลือดไปยัง รังหมาป่านะครับ แล้วก็ต้องเตรียมเหยื่อด้วยใช่ไหมเนี่ย เรามีเหยื่อแล้วอันนึง โอ้โห นี่ไง
Arsaria. Lash.
รอยเลือด หอกเก็บไม่ได้กด K skill up ได้แล้วเหรอ หมาป่านี่จับได้แล้วครับโอเคเราเหลือ skill point ไว้ก่อนเผื่อว่าจะอัพไอ้พวกนี้ได้ แล้วหมาป่าอยู่ไหน ตามรอยเลือดใช่ไหม รอยเลือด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 มาทางนี้เราหายไปแล้วทางนี้ครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่หมาป่านี่มันหมูป่า ทางนี้ครับ แถวนี้แถวนี้อย่า เราไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้จะทำอะไรเลยโอ้ยเล่นนะหมู เป็นแค่หมูยังจะเล่นนะ โอเคแค่ไล่เขาพอครับ กินนมแบบ รอยเลือดมาทางนี้
Wal Shanti.
รอยตีนหมาป่า นี่หรือเปล่า หลบไปนั่นไงเจอแล้ว ร่างหมาป่าที่รัก หมาป่าสีขาวอุ้ย เราจะต้องทำการคราฟ เนื้อเหยื่อก่อนครับอันนี้คราฟแล้วแล้วก็โยนเหยื่อเพื่อล่อเสร็จแล้วก็ตอนที่มันกำลังจะกินเราเข้าไปใกล้แล้วกด E ค้างอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มา อยู่นี่เหรอเดี๋ยวโยนเหยื่อ เอาเร็ว
Guar damnash magam.
กินเลย กินเข้าไปใกล้แล้วกด E ค้างเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  อันน่ะ ไอ้ยะ โอ้น่ารักโอ้ลูบหัวด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะเราสามารถสั่งให้ สัตว์เราไปโจมตีได้โดยการคลิกขวาเล็งแล้วก็กด G ถ้าสัตว์เราเลือดออกเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ฮิวด้วยเนื้อถ้าสัตว์ตายสามารถชุบได้โดยการกด B โอเคครับ เพชร น่ารูป น่ารักจังเลย ไอเสือมานี่ เราจะต้องกดอันนี้ค้างใช่ไหมแล้วก็กด G วิท เย่ วิท วิท วิทวิท <laughs> โอเคครับ เราไปลองสู้ดีกว่า มานี่ come on man ตามเรามายังไงเราให้มันตามไงวะ มานี่ ไป วิ่งมา ตามพ่อมาลูก นี่ไง นี่ไง เจอ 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 กด alternate ค้างเพื่อ recall เรียกกลับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ไปฆ่ามัน ฆ่ามัน ลุย งำเขาให้ งำ งำ ช่วย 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 นี่ สุดยอด จำจังเลย ฮิวฮิวฮิว เอาไป <laughs> โอ้ สุดยอดจังเลย มีอีกเหรอ นี่ไง เห็นแล้ว ไป ฆ่ามัน อือ อือ อืองำอร่อย เฮ้อหอนทำไมล่ะลูก ใจเย็น กด B เราจะเห็นว่าสัตว์ชนิดใดสามารถจับได้บ้างนะครับ สัตว์บางตัวจะต้องใช้ skill ที่สูงขึ้น โอ้โห เราสามารถ tame อะไรได้บ้าง มีหมาในเวอร์ชันหายาก คืออันนี้ wolf ธรรมดา white wolf คือที่เรามีอยู่ครับ แล้วก็อันนี้คือ rare wolf แม่เจ้า strength เยอะกว่า ป้องกันไฟด้วย โอ้โห ไม่กลัวไฟนะครับตัวนี้ มีที่ไหนบ้าง ในตอนกลางคืนมันจะอันตรายมาก แล้วก็มีสัตว์นักล่าออกมาล่ากันเพ่นพ่านเลยนะครับ โอเค complete กลายเป็นเจ้าป่าเรียบร้อย ตามมาลูก ตามมาลูก เราแบบ จับสัก10ตัวได้ไหม แล้วก็มาใช้ Fast Travel รู้แล้วนะโอเคครับ โอเค quest เราให้กลับไปที่ shelter เรานะฮะ fast เอ้า มัน fast ได้เลยนี่หว่า ไม่จำเป็นต้องเข้าแคมป์ก่อน โอเคครับ นี่มันมืดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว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 น้องหมา ไปนู่นฆ่ามัน go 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 งำงำนี่หมาต้องสู้หมา ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวตามดูผลงานกันเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหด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 เหรอโหด นี่ฮิวก่อน เอาไปลูก ขอให้อร่อย หมาคงไม่กลัวไฟเราใช่ไหม คือเราต้องหาเนื้อด้วยครับ เพื่อเอามาเลี้ยง <laughs> สัตว์เรา เราต้องล่าสัตว์ต่อไปเป็นวงจร โอเค เรื่องอุ้ยมันมาเยอะว่ะลูก ลูกกลับก่อนลูก อันตราย อันตราย เราไปที่นี่ครับ โอเค fast travel รวดเร็วทันใจ เพราะใช้ยางไฟสโตน กลับมาแล้ว หมาเรายังอยู่ใช่ไหมอะมาแล้วเอา unavailable เฉย อ๋อ มันเรียกตรงนี้ไม่ได้ครับ ฮัลโหล เอาแล้วคนเขาโอ้ยนอนกันชิลเลยนะ <laughs> ชิลเลยนะ เราต้องไป quest ไหนก่อนนะทีเนี้ย quest talk to Syla หรือ talk to Shaman talk to Shaman ดีกว่า รู้สึกอยากได้ skill โปเกมอนเทรนเนอร์มากกว่านี้โปเกมอนเทรนเนอร์ฮัลโหล Talk
Shrash, shrash,
Yes
Baushaugas,
strong energy
Wenja Yisu Dijam,
พื้นที่นี้มันดีมากสำหรับเวนจานะ
Ma Samkwai Dausa.
แต่มันก็ยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะนะ
Ah, Daiwa Damshi,
อ๋อ บ้านศักดิ์สิทธิ์นี่เอง
Haklapi Shayukwayaka.
เพื่อเยียวยาเลือดเนื้อและวิญญาณ <gasps> ต้องสร้างบ้านด้วยเหรอ อัปเกรด <laughs> อัปเกรดบ้านเพื่อปลดล็อก skill แล้วก็อาวุธนะครับ Tensei Hut available อัปเกรด โอเค โอ้อ้อโอ้อู้โอ้โห สร้างอย่างไว
Balsayu!
อันนั้นคือตัวเราเหรอสกา
Balsayu!
โอ้ เรากลายเป็นอะไรไปแล้ว
Smargata!
เย้ นี่แหละครับ เราจะทำการอัพ skill ได้ ทีนี้ก็ skill ครับ นี่ไง เราสามารถจับพวก leopard jaguar ได้แล้วครับ นี่แหละที่อยากได้ โอเค ส่วนอัพนกเนี่ย เราสามารถเอานกไปโฉบเพื่อฆ่าศัตรูทั่วไปได้นะครับ โหแจ่มเลย จัดไป เย้ นี่ไง จับสิงโตได้ครับ โอ้โห อยากจับสิงโตมากเลยอะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากแน่ๆเลย ตายเถอะ ไปคุยกับไซล่าก่อน ดับแรก มาจับโปเกมอนกันเถอะ เอาคุยข้างหลังไม่ต้องคุยข้างหน้า
Smarka guar tichaskaman chlausarsh.
พวกสัตว์ป่ารับฟังคำสั่งจากเจ้างั้นเหรอ
Machi winja guamash, haguapa ti pacharsh.
อีกไม่นานเวนจาก็จะมาได้เห็นท่านเจ้าป่า
Aish kauha damshama. Ulashwai shwaida,
เราจะสร้าง ที่พัก
winja cha tichaya.
บอกคนอื่นว่าที่เนี่ยสามารถพักอาศัยได้ สร้าง <laughs> มึงสร้างอะไรบ่อยๆวะ เอาสร้างได้ทันทีเนี่ย โอ้โห พอดี resource เราเยอะ เราไม่ต้องไปหาเพิ่มเลยครับ เย้ ตุ้ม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  งาสเปนยาบาลาบีบาลาบา ปัญญาเย่เปเย่ยาอ๋อสำเร็จเสร็จสิ้นโหมันให้สร้างอะไรเยอะแยะเนี่ย สร้างถ้ำทักกาก็ได้เหรอ มันจะได้ Survival Skill ได้อัปเกรดธนูด้วย เออว่ะ ของดีของดี ทักก้า cave อยู่ไหน ขอสร้างด้วย อ่ะ สร้างมันหมดอ่ะทีนี้ สร้างทุกอย่าง ลุย งาสเปนยาบาลาบีบาลาบา จะดีใจอะไรกันขนาดนั้น <laughs> เย้ เรียบร้อยครับ Survival Skill ได้ EXP ธนูอัพเป็นเวล2ได้ครับ แต่ว่าต้องใช้หินตอนใต้อะไรวะเนี่ย Oh my goodness ต้องเข้าไปคุยกับไซล่า โอ้โห ถ้ำเรา ทำไมแลดูถ้ำมันแบบ อยู่ดีถ้ำก็ลึก ไซล่า มาละจ้ะ ไซล่ะ เจ้านั่งทำไร
Numas palhurwinja guasham.
ทีนี้พวกเวนจาก็จะมาหาเราเยอะขึ้น เพื่ออยู่บ้านเจ้าไงล่ะไซล่า
Guasham.
พวกเขามาเพราะทักข้าต่างหาก
Guasham. Ha. Guarpati pachars.
พวกเขามาเพื่อมารับชมอัศวิน เจ้าป่า
Guama hasha.
ก่อนเจ้าจะมาเนี่ย
Haika chawa su chaudam.
ข้าอยู่คนเดียวในถ้ำแห่งนี้
No, aquí está.
แต่ตอนนี้
Mi jan has
ข้าจะอยู่กันพร้อมหน้ากับทุกคนน่าดีใจครับดีใจ
guasham. Chaja.
วันนี้
Marwa udam waida.
ข้าไปเจอพวกอูดำที่ตาย
Sishao sinachab.
ข้าไปเอาหูมันมาด้วย
Warjakwa.
และกระบองนี้ก็เช่นกัน
Ti.
สำหรับเจ้านี่ไงอู้ ให้เราเหรอ จริงอ่ะจะดีเหรอ
Lam. Shayar guama dwaya.
<laughs> ข้าเกรงว่าพวกอูดำจะมาพรุ่งนี้ ทำไมมาไวจังอันน่าสวิงอีกแล้ว
Tu sai.
ทีนี้เจ้าก็
Arshi tachislaha.
อัดพวกมันด้วยอาวุธของมันเนี่ยแหละ
Guarpati.
ท่านเจ้าป่า อย่าเรียกเรางี้ได้ไหมมันรู้สึกขนลุกไงก็ไม่รู้นะชอบกล <laughs> แย่มาก ไปเอาอาวุธเข้ามาแล้วให้เรา อัดพวกมันด้วยอาวุธตัวเอง The next day แล้วครับวันรุ่งขึ้น ฟ้าสว่างแล้วแยกย้ายกันตื่น Daily Resource มันเติมแล้วเหรอแสดงว่าเราเอาได้มีแค่อะไรก็ไม่รู้ครับ เอาหมด นี้สร้างระเบิด ระเบิดผึ้งมันเป็นระเบิดที่เต็มไปด้วยผึ้งอยู่ข้างในโยนใส่ศัตรูโอ้โหน่าสนใจ โอเคครับแล้วครับช่วงนี้ มา อยากไปลองใช้แล้วเกิน ไป มีอะไรเหรอไซล่า
Winja wantar hupacha udam shanti hasa.
พวกนักล่าเราเห็นพวกอูดำอยู่ใกล้ๆอุ้ย
Wamasha waikarsh.
พวกมันมาเพื่อโจมตีเรา
Winja chimashta.
แต่เวนจาก็พร้อมจะอัดกลับเช่นกันเฮ้ยโอ้โหมาแล้ว อุ้ยมาด้วย อย่า โอ้โหอุ้ยมา อุ้ย 2,000 นี่อุ้ยเหรอ ไอ้พวกเวนจา แกอยู่ไม่ได้ ออกไป ไม่งั้นแกตายโอ้ชิต โอ้โห ไอ้อุ้ยเอ้ยโอ้ทำเข้มทำเข้ม ฆ่ามันให้หมดชิบหายละ ยังไงดีไซล่า อยากบวกมานานแล้ว อูดำมันเยอะเหลือเกิน
Palhuhasas.
พวกเราก็เยอะเช่นกัน
No takar masihayawa.
ทักก้าก็เป็นเจ้าป่าซะด้วย นั่นไงไว้เขาเรียกว่าไว้วางใจในตัวเรานะฮะ เราต้องเรียกสัตว์มาแล้วครับช่วงนี้มันเรียกเราเป็นเจ้าป่าฉะนั้น ลุยเรียกสัตว์ต้องกด B attack อูดำใช่ไหม อ๋อเลเวลโอเค มา ลุย ไปกัดมันวิดวิดวิด ลุยโอเคเราคอยยิงจากระยะไกลดีกว่าเพื่อความแน่นแฟ้นเพื่อความแน่น แน่นแฟน เต็มขายิงย้อยนี่เอาไม่อุ้ยนั่นแหละถูกต้อง แจ่มมาก ทำดีทำดี กัดมันกัด <laughs> เนี่ยแหละดิอะไรวะเดี๋ยว มันมี ให้ไปข้างหลัง Defense Village โอเคไม่เป็นไรครับแค่ Defense ตรงนี้ก็น่าจะพอ กัดมัน ลุย นั่นแหละ งำไงงำ งำเอาชิบหายแล้วมันตีไอ้นี่เราแป๊บนึงกลับก่อนกลับก่อน เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอเค เรียกสัตว์กลับมาโอ้โหมันมาโจมตีฝั่งนี้ไอ้บ้าเอ้ย รอด้วยรอด้วยขึ้นไม่ได้โอ้ชิตโอ้ชิตเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ธนูโอเค กัดมัน กัดมัน กัดกัดเข้าไปกัดเข้าไป ยังไงวะไงวะกัดกัด ถูกต้องนี่แหละแจมอุ้ยชิบหายแล้วสัตว์เราจะตาย ตายเรียบร้อย ฮิว ตื่นตื่นตื่น <laughs> เฮ้ยนี่แล้วเข้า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 โอ้ กัดมัน กัดมัน สะใจอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพิษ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  น้องหมามานี่ก่อนน้องหมาเฮ้ยมาจากฝั่งนี้มาจากฝั่งนี้ ไหนวะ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 นี่กัด ไป งำไง take down นี่งำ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  งำเสร็จงำเสร็จ take down งำต่องำต่องำต่อเฮ้ยหมาแล้วตีฆ่าหมาฆ่าหมาแล้วเหรอฮิวฮิวโอเค ตื่นไหม เอาหมามาแทง เอาหมามาแทงเฮ้ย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 อะไร เฮ้ยติดพิษอีกแล้วมานี่ดีกว่าน้องน้องน้องหมามานี่น้องหมา เอาอาหารให้หมากินก่อนหมาจะตาย มานี่ อ้าวจะหอนทำไมจะให้อาหารหรือว่ากินอิ่มแล้ว เอาไป เย่ไม่ก็วะ ยังไม่หมดอีกเหรอ Defense Village โอ้โหมันยังมาอยู่ตรงนี้ครับเราคราฟระเบิดมาใช่ไหมระเบิดพึ่งนี่ไงเล่ามายังมาอีกเปล่า หมดแล้วโอเค regroup regroup <laughs> มันเยอะไปหน่อย โอเคครับ สุดยอดไปเลย
Udam Shanti Ati.
อูดำยังอยู่
Uhaya Takar.
ไปล่ามัน
Sai Marwa Huwana.
ทักเกอร์ โอเคยังอยู่อีกเหรอ
Arsh Shazdarwa Bi.
หักกระดูกพวกมัน
Jatuayai.
ทำให้มันกลัวเวนจ้าโอเคครับโอ้โหโคตรไกลเลย น้องหมามาเร็วน้องหมา โอเคเตรียมธนูไว้ครับ 600 เมตรอ่ะคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้เรามาพร้อมหมาคู่ใจนะฮะ โอ้สุดยอดจริง อยากจับเสือมากเลยมันมีอะไรให้จับอีก มันมีนี่เสือเขี้ยวดาบโอ้โหจะไปจับยังไงวะเนี่ยต้องผ่าน quest อะไรก่อนด้วยก็ไม่รู้ครับโอเคไป ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นรู้สึกหมีเลยยังจับไม่ได้อุ้ยหมาในจับหมาในด้วยดีกว่าเพื่อความ โอเคครับเหยื่อ โยนเหยื่อให้หมาในมานี่มานี่ น้องหมา จับหมาในด้วยโยน นี่ไงเนื้อกินเร็ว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 งุบงับงุบงับงุบงับเรียบร้อยเฮ้เฮ้ เฮ้ใจเย็น เลี้ยงหมาในเย้ เรียบร้อยครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วฮะ อ้าวแล้วเราเลี้ยง2ตัวพร้อมกันไม่ได้เหรอ เอาเรียกได้ทีละตัว เรียกได้ทีละตัวครับ เรียกตัวนี้มาแล้วเก็บตัวนู้น อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคถ้าจะจับหมีได้เนี่ยต้องจับสัตว์อีก2ตัวครับแล้วเราก็จะจับหมีได้โอเค จัดไปเฮ้ยเฮ้ย กัดมัน ง่ำนี่ combo จำจริงๆเอ้ยนั่นนะถูกต้อง โคตรเก่งเลยหมาใครวะเนี่ย come on come on วิวิทวิวิท โหยังอยู่ยังอยู่อีกนั่นไง ไปกัดมัน กัดมัน ยา ง่ำอุ้ย อย่ายิงหมาเรานี่ headshot ยังไงล่ะฮะยังไงล่ะนี่เอา งับง่ำ โอ้ โคตรเจ๋งเลยวันนี้อ่ะให้อาหารเป็นรางวัล อูดาลา ง่ำ กินให้อร่อยเด้อมาต่อ ต้องจับสัตว์อีก2ตัวแล้วก็จะได้อุ้ยมีอีกเหรอ มีพวกมันเอ้ยไม่ใช่พวกมันนี่มันหมานี่หว่าใช่หรอวะ หมาในหมาใน ถ้าจับสัตว์อีก2ตัวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับอุ้ยนั่นเสือเสือใช่วะ โอ้โอ้ เสือจริงด้วยเสือจริงด้วยจับเสือก่อนจับเสือก่อนมานี่เฮ้ยเสือไปไหนวะเสือหายเสือหาย นี่ไงเสือโยน มาเร็ว อ้าวไม่มีเสือมากินสักตัวเดี๋ยวฆ่า อู่ดำก่อนเรียบร้อยครับ เก็บเนื้อขึ้นมามันไม่มีใครกิน มานี่มานี่มานี่นี่ไงเสือใช่วะ เสือวิ่งไปนู่นแล้วอะโหโดนลุมล้อมโดนลุมล้อมไปเร็ว งามัน แทงดาว เรียบร้อยเอ้ยมาอีกแล้วง่ำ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 เออเจ๋งเก่งมากเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อย่ามายุ่ง หนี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  มีคนขอความช่วยเหลือ เรียบร้อยครับ เย้เสือไปไหนเมื่อกี้เราเห็น leopard เราเห็นเสือดาวอ่ะ ยังไม่ทันได้จับเลยโอ้ my goodness เจอแต่หมีครับหมีสีน้ำตาลนั่นนะเรายังจับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่แข็งแกร่งพอนะครับเดี๋ยวค่อยมาหาจับทีหลังก็ได้ นี่ไง ไอ้พวกอูดำอยู่ตรงนี้ครับผู้ชมครับ เรียกน้องหมาตามมาก่อน เราเรียก น้องฮูก มาสำรวจพื้นที่โอ้โหเพียบเพียบ เพียบเลยงำก่อนเลยได้ไหมนี่ไงงำก่อนเลย แจ๋ว โอเค mark เรียบร้อย stealth โอ้โหปาหินได้แล้วก็ stealth ให้เล่นสาย stealth เหรอจัดไป เอานี่ฮะ stealth ไอ้บ้านนี่ก่อน กดตัว T เพื่อ ปาหินเดี๋ยว สไลด์ลงเลยจังหวะนี้ เฮ้ย อ้าวไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้โอเคอันนี้อะไรอ่ะคือ ต้องเผาทิ้งเหรอต้องทุบหรือเปล่า อ๋ออย่างนี้นี่เองครับโอเคเรียบร้อย เปลี่ยนเป็นธนู มาเหลือกี่ตัว ยังไง งำมัน ไป ลุย ไม่ตรงไม่เตวแล้วมันหายไปไหนตัวหนึ่งวะขึ้นไปข้างบนอีกนี่ไงขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไมยิงตูดยิงตูดนี่ล่วงเอามาเก็บธนูก่อนโอเคเรียบร้อยโอ้โอ้ น้องหมาเราไปไหนแล้วไม่มาช่วยเลย โอเค แล้วก็ทำลายไอ้นี่มันทิ้งครับ ยึดที่ยึดที่เหรอยึดที่เหรอ ตรงนี้นะครับ ยึดที่ ยึดที่ เย่ เฮ้ยดูเหมือนโอ้โหมันมาเพียบเลย กัดมันกัดมันกัด สู้เหยาตาสู้เหยาสู้เหยา สู้เหยา สู้เหยาอ่ะสู้เหยา กินนมแป๊บ โอเคน้องหมาเราอยู่ไหนวะหายไปไหนแล้ว นี่สู้เหยาสู้เหยาสู้เหยาอุ๊ยอุ๊ยเล่นแรงเล่นแรง เล่นแรง น้องหมาเฮ้ยมันสูงไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่า อะไรวะ แถวนี้อ้าวกัดมันมอบหมายหน้าที่ แต่ไอ้ตัวนั้นต้องเสร็จเราครับมันขึ้นไปทำไมวะเอาตายเหรอโอเค โอ้ ยิงจังเลยยิงจังเลย แย่นี่กลับหมู่บ้านโอ้เรียบร้อย Attack of the อูดำ Easy บอกเลย โอ้พวกเราก็ เจ๊งไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Hu. Udang wanta?
เจ้าฆ่าอุ๋ยหรือยัง
Udamari.
พวกอู่ดำตายแล้ว แต่ไอ้อุ้ยยังมี
Atikwaifa.
Apa?
ชีวิตอยู่
Laiwamaya.
มันต้องกลับไปที่ทางเหนือแน่ๆเลย
Shaja.
เวนจา
Palhu winja marirs.
ตายไปหลายล้านเลยวันนี้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่ ใจเย็นนะไซล่าผมทำดีที่สุดแล้ว
Shaja. Palhu Udamari.
แต่อู่ดำก็ตายไปหลายสิบเหมือนกันนะ
Ninja Baltasha.
เวนจาแข็งแกร่งขึ้นและยังมีชีวิต
Guaifamas.
Shaj
อยู่
Uz Dawsam.
ข้าต้องการหูไอ้อุ้ย
Sana kwaida shamshi parishai.
มันไม่หยุดแน่
Salwa winja marwa.
จนกว่าเวนจาจะตายทั้งหมด
Machi. Samikartichi Napa.
อีกหน่อยมันก็จะเจอกับข้าเอง ข้าสัญญา หน้าเลือด เต็มไปด้วยเลือดเลยครับ ไซล่าเรา อ้าวใครวะเนี่ยอินเดียแดง
Winjayi.
Winjai.
เพื่อเวนจา
Winjai. Wenjai.
เวนใจเวนใจ
Winjai.
เวนใจโอเค ไฟ
Winja.
อู่ดำความโกรธแค้นของอุ๋ย นี่คือการจุดชนวนสงคราม อันยิ่งใหญ่นะครับและได้เป็นการเปิดสงครามที่มันมาก นี่เราต้องตามเวนจา สมาชิกเวนจาที่หายไปนะฮะ มีใจหมานะครับ มีโวก้า แล้วก็มีคารูชเราต้องไปตามหา3คนนี้โอเค part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะซีเกมส์เดย์อย่าลืมเป็นล้อไหนนะครับ ช่วยปืนครับผม